7 ข้อได้เปรียบของท่อ PTFE หรือท่อเทปล่อนในอุตสาหกรรมเคมี ท่อ PTFE หรือท่อเทปล่อนมีข้อดีหลากหลายประการในอุตสาหกรรมเคมี เนื่องจากมีคุณสมบัติและคุณลักษณะเฉพาะทำให้เป็นตัวเลือกที่ต้องการสำหรับการใช้งานที่หลากหลาย และนี่ก็คือ 7 ข้อได้เปรียบของท่อ PTFE หรือท่อเทปล่อนในอุตสาหกรรมเคมี ทนทานต่อสารเคมีดีเยี่ยม ท่อ PTFE มีความทนทานต่อสารเคมีหลายประเภท รวมถึงกรดแก่ เบส และตัวทำละลายที่มีฤทธิ์กัดกร่อน ความต้านทานนี้ช่วยท่อ PTFE สามารถจัดการและขนส่งได้อย่างปลอดภัย แม้กระทั่งสารเคมีที่มีฤทธิ์รุนแรงที่สุด โดยไม่ย่อยสลายหรือปนเปื้อน ทนต่ออุณหภูมิสูง ท่อ PTFE สามารถทนอุณหภูมิสูงได้ ซึ่งโดยทั่วไปจะทนอุณหภูมิสูงถึง 260 องศาเซลเซียส คุณสมบัตินี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมเคมี ซึ่งกระบวนการมักเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาและวัสดุที่อุณหภูมิสูง เฉื่อยและไม่ทำปฏิกิริยา ท่อ PTFE เป็นท่อที่มีความเฉื่อยทางเคมี ซึ่งหมายความว่าไม่ทำปฏิกิริยากับสารที่สัมผัสกับท่อ PTFE เพื่อให้แน่ใจว่าสารเคมียังคงบริสุทธิ์และไม่เปลี่ยนแปลงในระหว่างการขนส่งผ่านท่อ PTFE แรงเสียดทานต่ำ ท่อ PTFE มีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำเป็นพิเศษ ช่วยลดการสูญเสียพลังงาน และช่วยสารเคมีไหลผ่านท่อได้อย่างราบรื่น และนี่ก็เป็นข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งเมื่อทำงานกับสารที่มีความหนืดหรือละเอียดอ่อน ผิวลื่น ซึ่งคุณสมบัตินี้ช่วยลดความเสี่ยงที่วัสดุจะเกาะติดกับผิวด้านในของท่อ PTFE ทำให้มั่นใจได้ว่าสารเคมีสามารถถ่ายโอนได้อย่างง่ายดายและสมบูรณ์ไม่มีสารตกค้าง มีความบริสุทธิ์สูง ท่อ PTFE มีความบริสุทธิ์สูงมาก ทำให้ปลอดภัยสำหรับการใช้งานที่เกี่ยวข้องกับสารทางชีวภาพหรือทางการแพทย์ สิ่งนี้มีคุณค่าในอุตสาหกรรมเคมี เมื่อทำงานร่วมกับเครื่องปฏิกรณ์ชีวภาพ หรือกระบวนการทางชีวภาพอื่นๆ ความทนทานและอายุการใช้งานยาวนาน ท่อ PTFE ขึ้นชื่อในด้านความทนทานและทนต่อการสึกหรอ ทำให้มีอายุการใช้งานได้ยาวนาน ทำความสะอาดง่าย ลดต้นทุนการบำรุงและการดำเนินงาน 7 ข้อได้เปรียบเหล่านี้ทำให้ท่อ PTFE เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการใช้งานในอุตสาหกรรมเคมีต่างๆ รวมถึงการถ่ายโอนสารเคมีอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะใช้สำหรับการแปรรูปทางเคมีในงานห้องปฏิบัติการหรืองานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสารเคมี และที่ Tuberry เรามีท่อ PTFE หรือท่อเทปล่อน พร้อมจำหน่ายให้คุณใช้งานทันทีหลากหลายไซส์ และรับผลิตตามสเปคการใช้งานของคุณ ความยาวต่อม้วนเริ่มต้นที่ 20 เมตร 50 เมตร และ 100 เมตร ขึ้นอยู่กับขนาดของท่อ PTFE หากคุณกำลังมองหาท่อ PTFE หรือท่อเทปล่อนสำหรับการใช้งานในอุตสาหกรรมเคมี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งสินค้าได้ที่แบรนด์ Tuberry ผ่านช่องทาง LINE Official Account @PTIGLOBAL หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ 022577145 หรือเบอร์ 0982539956 แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ท่อยางและท่อพลาสติกได้ที่แบรนด์ Tuberry